สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า ชอบอ้างประชาชนแต่ไม่เคยเห็นหัวประชาชน ท่านผู้ชมครับ ตอนแรก ผมก็อยากรู้จริงๆว่า หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติสามต่อสอง รับคำร้องของสวสรรหาที่ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งระงับ การแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบแปด และมาตราสองร้อยสามสิบเจ็ด โดยอ้างว่ามีเจตนาล้มล้างมาตราหกสิบแปด พร้อมทั้งขอให้สั่งยุบพรรคการเมืองหกพรรคแล้ว ถ้าหากสสพรรคเพื่อไทย สวเลือกตั้ง แกนนำนปช หรือใครก็ตามไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ ขอให้สั่งระงับการตีรวนและขัดขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองเก้าหนึ่ง ของกลุ่มสวสรรหาสสพรรคประชาธิปัตย์ และกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย พร้อมทั้งขอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคประชาธิปัตย์ โทษฐานขัดขวางกระบวนการตามรัฐธรรมนูญมาตราสองเก้าหนึ่ง และเป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามมาตราหกสิบแปด ศาลรัฐธรรมนูญจะว่าอย่างไร และที่สำคัญจะรับคำร้องนั้นหรือไม่ เพราะถ้าหากศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าสวสรรหาและสสพรรคประชาธิปัตย์เพียงไม่กี่คน เป็นประชาชนที่สามารถยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญได้โดยตรง เพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งล้มกระบวนการของรัฐสภา ซึ่งเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย และสั่งยุบพรรคการเมืองที่มีประชาชนนับสิบล้านคนเป็นสมาชิกได้ ในทางกลับกันหากมีคนอีกฝากฝั่งหนึ่งไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยตรง โดยไม่ต้องผ่านอัยการสูงสุด เพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งระงับการกระทำดังกล่าว และขอให้สั่งยุบพรรคประชาธิปัตย์แล้วแล้วก็ ศาลรัฐธรรมนูญคงไม่มีเหตุผลหรือข้ออ้างใดๆที่จะไม่รับคำร้อง ก็เปรียบเหมือนทางรถไฟนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นรางเดียวหรือรางคู่ เมื่อหัวรถจักรสามารถขับเคลื่อนจากต้นทางไปถึงปลายทางได้ ก็ย่อม แล่นย้อนจากปลายทางมาต้นทางได้เช่นกัน แต่ยังไม่ทันไรเพียงไม่กี่วันให้หลัง ศาลรัฐธรรมนูญก็มีมติเป็นเอกฉันท์แปดต่อศูนย์ไม่รับคำร้องของนายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ ที่ยื่นในลักษณะย้อนสอนเอากับสสพรรคประชาธิปัตย์จำนวน สิบเอ็ด คนในข้อหาร่วมกันใช้สิทธิ์ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด ที่มีการตัดสิทธิประชาชนในการพิทักษ์รัฐธรรมนูญ พร้อมทั้งขอให้ยุบพรรคประชาธิปัตย์ด้วย เรียกว่าลงมติคว่ำคำร้องของนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะอย่างไม่ใยดี ทั้งนี้ด้วยเหตุผลว่าไม่ปรากฏว่ามีการกระทำความผิดตามรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด วรรคหนึ่งแต่ประการใด ขณะเดียวกัน ในเวลาไล่ๆกันและในวันเดียวกันนั่นเอง ศาลรัฐธรรมนูญก็มีมติด้วยคะแนนเสียง ห้าต่อสาม รับคำร้องของนายบวรยะสินธร และคณะที่กล่าวหาว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด มาตรา สองร้อยสามสิบเจ็ด ของ สามร้อยสิบสอง สสและสวเป็นการลิดรอนสิทธิของประชาชนในการพิทักษ์รัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นการยื่นคำร้องซ้ำกับที่กลุ่ม สี่สิบ สว ศาลรัฐธรรมนูญ มีมติ สามต่อสอง รับคำร้องไว้พิจารณาก่อนหน้านั้นเพียงไม่กี่วันนั่นเอง ท่านผู้ชมครับ การที่ศาลรัฐธรรมนูญอ้างหลายครั้งหลายหนว่าการกระทำของคนเพียงไม่กี่คนที่ขัดขวางการใช้อำนาจและปฏิบัติหน้าที่ของรัฐสภา โดยใช้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นเครื่องมือ ถือเป็นการกระทำในนามของประชาชนที่ใช้สิทธิ์ในการพิทักษ์รัฐธรรมนูญนั้น ผมอยากจะบอกว่า พวกที่ชอบอ้างประชาชนสามเวลาหลังอาหาร แต่พอเอาเข้าจริงก็ไม่เคยเห็นหัวประชาชนเลยแม้แต่นิดเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งศาลรัฐธรรมนูญสวสรรหา พรรคประชาธิปัตย์และกลุ่มการเมืองนอกระบบบางฝ่าย เพราะถ้าเห็นหัวประชาชนจริง จะต้องไม่ใช้สิทธิ์ในการพิทักษ์รัฐธรรมนูญที่มาจากคณะรัฐประหารซึ่งก่อการปฏิวัติล้มล้างรัฐธรรมนูญของประชาชน และล้มล้างรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนหรอกจริงไหมครับ ถ้าเห็นหัวประชาชนจริง จะต้องไม่ขัดขวางและก้าวล่วงการใช้อำนาจและการปฏิบัติหน้าที่ของรัฐสภา ซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนหรอก จริงไหมครับ ถ้าเห็นหัวประชาชนจริง จะต้องไม่สั่งยุบพรรคการเมืองที่มีประชาชนเป็นจำนวนนับสิบล้านคนหรอก จริงไหมครับ ถ้าเห็นหัวประชาชนจริง จะต้องไม่ให้ความสำคัญกับบรรดาสวสรรหา ซึ่งมาจากการเลือกของคนเพียงเจ็ดคน มากกว่าสวที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนทั้งประเทศหรอกจริงไหมครับ ถ้าเห็นหัวของประชาชนจริง ก็คงไม่ดูถูกประชาชน จนถึงขั้นสร้างวาทกรรมกล่าวหาว่าประชาชนเป็นผู้ก่อการร้ายเผาบ้านเผาเมืองหรอกจริงไหมครับ และถ้าเห็นหัวประชาชนจริง ก็คงไม่กล้าสั่งใช้กำลังทหารพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนหลายหมื่นนายเข้าทำการปราบปรามและสลายการชุมนุมของประชาชนจนเสียชีวิตเป็นร้อยบาดเจ็บนับพันคน ติดคุกติดตารางและถูกไล่ล่าอีกนับพันคนหรอกจริงไหมครับ เพราะคนที่ตายเป็นร้อย บาดเจ็บ สองพัน รวมทั้งที่ติดคุกติดตารางและถูกไล่ล่าด้วยหมายศาลและคดีความอีกหลายร้อยคนนั้น ทั้งหมดถือเป็นประชาชนเจ้าของประเทศทั้งนั้น ประชาชนตัวจริงทีเดียวแหละ หรือใครจะเถียงว่าไม่จริง ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าชอบอ้างประชาชนแต่ไม่เคยเห็นหัวประชาชนก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ